มาครับผม ไข่สองฟอง รับรองฟูๆกรอบๆรอบนอกครับผม อืมพอดีเลย รีดน้ำมันออกครับผม เรียบร้อย สวยงามมากเลย นี่ครับเซียนไฟครับผม แต่เซียนไฟแล้วนี่การปรุงไม่ต้องพูดถึง เตาจีนที่มันดังฟู่ฟู่เขาทำยังไงนะเพิ่มเขากดเอาวะเอาตีนเหยียบ
เตา
ครับกระทะที่เป็นเตาแบบเตาจีนที่เขาผัดมันนะเพิ่มไหมไฟแรง
ใช้เตาแบบรุ่นรุ่นพิเศษ
ๆครับ เขาปรับไฟตรงไหนอย่างนี้ไหมครับ ให้มันดังไฟแรง
แก๊สมันเยอะแก๊สถังใหญ่
อืม ครับ
ใช้แก๊สถังใหญ่
นึกว่ามีที่เหยียบแบบ
แก๊สถังใหญ่มันหัวหัวเร่งมันดี
ครับผม อืม
หัวเร่งเขาสุดยอดเลยเร่งเร็ว
นั่นแหละครับอาหารเราเราแบบ ทำเชงเชงเนี่ยโอ้ยทำอะไรเขาก็จะ
ผัดแป๊บเดียวผัดไม่นาน
ครับ ลวกทอดผัดแป๊บเดียวแล้วก็มาผัดรวมกันแป๊บเดียว
โยนไปโยนมาสองที
ไฟมันแรงครับผม มันต้องอร่อยที่ไฟครับอาหาร นี่ครับทีเด็ดน้ำพริกกะปิขาดนี้ไม่ได้ครับผม โอ้ยหมูทอด โปเปะโปเปะ สมุนนะเพิ่ม โอ้โหน่ากินมากครับ โอ้โหพริกจะเต็มเลยรอบนี้ ชูรสมาครับผม น้ำตาล ตาลอีก แล้วก็มะนาวครับผม ใช้น้ำปลาบ้างครับ ไม่ใส่นะผมมีแต่กะปิแค่นั้นครับ
กินเค็มแล้วใส่เลย
นะครับ ครับกะปิก็เค็มแล้วนะครับใช้น้ำซุปป่ะครับเนี่ย น้ำซุปก็ไม่ใส่นะครับผม
ใช้น้ำร้อนแทน
น้ำร้อนอย่างเดียวถ้าน้ำซุปมันจะรสชาติเปลี่ยนนะครับ ใช้น้ำร้อนนะครับผมแต่มะนาวนี่จะเปลี่ยนนิดนึง ปลาทูกำลังหอม เนี่ยดูมุมมองนะเพิ่มครับผมเวลาลูกค้ามาสั่ง ถูกกำลังงาม ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ผ่านตานะเพิ่มแบบนี้ ลูกค้ามาสั่งก็ดีนะครับ
เยอะป่ะ
พอดีเป๊ะครับผมต้องข้นๆแบบนี้ เรียบร้อยมาแข็งนี่ค่อยเด็ดใส่กินกับเอาผมเด็ดมากครับสูตรนี้แซ่บติดใจ ก็เพิ่มความเปรี้ยวตามรสชาติที่เราชอบ เปรี้ยวกลมกล่อมลงตัว เยี่ยมเลยนะครับ
ใส่มั่วนะครับ
<laughs> ใส่หัวเลยครับ นี่ครับต้องปรุงแล้วซิมแล้วก็เติมไปเรื่อยๆครับผมรับรองจัดจ้าน ไม่ยากไหน สองอยู่บ้านนะเพิ่มครับผมสะอาดสะอ้านมากเลย สมเสียนพระหน่อย นี่ครับของสะสมนะเพิ่มอีกแบบครับผมพระเครื่อง สนใจนี่ มาแวะแลกเปลี่ยนกับน้าเพิ่มเลยครับผม นาฬิกาด้วย ทีเด็ดก็นกครับผม นกกรงหัวจุก มาแล้วครับผมหน้าตาโอ้ ทีเด็ด ผักต้มผักสด
กินมื้อนี้ขี้ไหลเลยครับ
เต็มที่ครับผม จอด นี่ครับเด็ดสดบอกเลยครับผมสองอย่างนี่ สุกก่อนๆอู้เนี่ย สวัสดีครับผมมาครับ ทีเด็ด ตรงมาเลยครับผม ชิมแบบ ธรรมดาก่อน แซ่บมากเลย กับเจ้าหวานแซ่บครับไข่เจียวเพิ่ม อะไรอย่างมากมายมหาศาลครับมึง ไข่สองฟองมันเลยหลายเลย กรอบนอกนุ่มในด้วย ชะอมอ่อนๆครับที่นี่ มาครับที่ที่เด็ด ลาดไปเยอะๆเลยเพิ่มจัดให้เต็มครับรอบนี้พริกเยอะ ลองกับเห็ด แซ่บครับผม เห็ดลวก น้ำเต้าครับนี่ หวาน หวานสมชื่อของน้ำ
ครับได้ละ ร้อยห้าบาทครับ
เผ็ดมากเลยครับพริกมือนี้ ถั่วสด
ข้าวผัดอยู่ข้างบนนะ
มาครับผม แซ่บเข้ากันสุดๆ ครับ ผักบุ้งลวก ยิ่งเข้า ถั่วลวก ถูไข่ครับผม เห็นไข่ไหมครับ ร้อนๆเลย ก้างออกไปนิดหน่อย โอ้เยอะครับผมกลางเยอะมาก เป็นพริกกะเหรี่ยงบานๆครับ ที่โซโปอะไรนี่ พริกกะปิแบบเผ็ด ไข่ปลาทู มาที่อีกแบบครับผม หนอดฟักทอง หวาน คำไหนคือคำนั้นครับผม แจ่บบ่แพ้ครับสลัม สะใจมาก สุปใส่ฝัก ฝักสีทองพร้อม แซ่บมาก แซ่บจริงครับวันนี้บ่ได้แซ่บจริงนานแล้วครับผมบ่ได้มาร้านเพิ่มประมาณ บ่ถึงอาทิตย์หรอกครับ ค่าสร้างกระท่อมอยู่ สร้างหอคอยอยู่สวนอยู่ ขี่มันมาที่นี่ พวกขี่ปลาทูครับมาที่นี่ ข้าวเหนียวจ้ำทั้งแซ่บ นี่ตับมันพร้อมนะครับเนี่ย กินได้หมด จานลูกขี้ แซ่บมาก มันจะมี ไอ้ข้าวยำก็จะตับมันนี่ มันมันเป็นก้อนกรุบกรุบกรุบ อยู่ในใส่มัน ไม่รู้อีกอย่าง ที่เด็ด แซ่บมากพริกกะปิ ฝีมือนะเพิ่ม เห่าอะไรฮะ เผ็ดรุนแรงมากครับผม ถั่วลวกนี่คิดฮอดกับปูนเศร้าเลย แซ่บดีครับผม ลวกแล้วแซ่บก็สดเพราะว่าแล้วมันพริก แซ่บมาก ยอดนี้ก็แซ่บครับผม แต่รอบนี้มันจะเป็นข้นๆจังหน่อย เอาเป็นยอดนี่เป็นแบบ แซ่บแบบอีสานของจริงครับนี่ ส่วนมาเขาจะเอาไปแกงใช้ สุยางครับแกงรู้ไหม อุ้ย ขออภัยครับผม ข้าวเหี่ย ข้าวเหี่ยหมายถึงข้าวหกครับผม แซ่บมากจริงครับผมสุดยอด บนหนาเกลือไข่สองฟอง เจียวชะอมแบบ เต็มจาน กินกับหมดครับผม ก็น้ำพริกน้ำเพิ่มเลยสุดยอดจริง เดี๋ยวมีมะขามหน่อยเดี๋ยวให้เราเพิ่มเผ็ดตอนที่อาจเฮ็ดหนักครับผมน้ำพริกมะขาม บางทีก็พวก ไข่เจียวของเสียใดครับผมแล้วก็ผักต้ม บรรยากาศได้ดีรับร้อนมาแล้วเหงื่อกำลังตก ครับมาก เนี่ย ถ้าลำสิเป็นหน่วย แซ่บมากจริงครับผม สุดยอดเลยมื้อนี้ พริกกะปิตอนไหนนี่บ่ผิดบังครับผมเปียงเข่า แถวบ้านไปตักเขาเพิ่มแล้ว